ครับ สวัสดีครับ ผมอ๋อง Alex Moonwalk นะครับ channel ของผมก็จะพูดเกี่ยวกับแนวคิดเชิงบวกนะครับ แล้วก็ความรู้ดีๆ ไว้ให้ผู้ฟังได้เอาไปใช้ แล้วก็ปรับปรุงยกระดับแนวคิดของตัวเองนะครับ ครับสำหรับซีรีส์ของคลิปนี้ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้เลยครับ นี่ The 4 Hour Work Week นะครับ ซึ่งหนังสือเล่มนี้ก็ ผมก็จะเอามาย่อยให้เข้าใจง่ายๆนะครับ เป็นบทๆไป โดยหนังสือเล่มนี้ที่ผมชอบก็คือมันเป็นหนังสือที่ผมอ่านแล้ว มันเปลี่ยนอะไรข้างในผมไปได้หลายๆอย่างเลย แล้วมันเป็นประโยชน์จริงๆ แล้วก็เป็นอีกเล่มหนึ่งที่ให้แรงบันดาลใจผมสร้าง Channel YouTube เพื่อที่จะมาเล่าเรื่องดีๆให้เพื่อนๆฟังครับ โดยใจความของหนังสือเล่มนี้ก็ตรงๆตามปกเลยครับ เขาจะสอนวิธีว่าทำยังไงให้เราสามารถใช้ชีวิตได้โดยทำงานแค่ 4 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ นะครับ ตอนนี้เราลองมาคิดดูกันว่าจริงๆแล้วทุกวันนี้ที่เราทำงานกันอยู่ทุกวันนี้ เราทำงานกันอยู่ที่สัปดาห์ละกี่ชั่วโมงกัน ไม่จำเป็นต้องหมายถึงกลุ่มคนที่ทำงานรับเงินเดือนนะครับ อาจจะหมายถึงกลุ่มคนทำธุรกิจด้วย โดยคนรับเงินเดือนก็จะตกที่วันละ 8 ชั่วโมง สัปดาห์ละ 5-6 วันก็จะตกที่ประมาณสัปดาห์ละ 40-50 ชั่วโมงใช่ไหมครับ หรือบางทีเยอะกว่านั้นเพราะอาจจะมี OT หรือว่าแบกงานกลับมาทำที่บ้านโดยที่ไม่รู้ตัว ส่วนคนทำธุรกิจเนี่ยก็จะมีคนที่ไลฟ์สไตล์แตกต่างกัน จะมีคนที่ทำธุรกิจแล้วว่างกับมีอีกแบบหนึ่งก็คือคนทำธุรกิจแล้ว ยุ่งเหยิงตลอดเวลา แล้วคุณผู้ชมเคยลองตั้งคำถามกับงานของตัวเองไหมครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับงานของตัวเอง เราวางแผนผิดพลาดตรงไหนหรือเปล่า ทำไมเราถึงต้องลงแรงเยอะมากๆ ทั้งๆที่มีคนที่ลงแรงน้อยกว่าเรา แต่ว่าได้ผลตอบแทนมากกว่าเรา เคยตั้งคำถามไหมครับ หนังสือเล่มนี้จะพอบอกคุณได้ว่า คุณต้องมีจุดเปลี่ยนตรงไหนบ้างครับ ก่อนอื่นนะครับ สิ่งแรกเลยที่หนังสือเล่มนี้แนะนำก็คือ วิธีการตอบคำถามต่อ การทำงานแล้วก็ชีวิตของตัวเองครับ โดยผมจะพูดให้ฟังเป็นข้อๆ ลองคุณผู้ชมตอบตามก็ได้ครับระหว่างที่ผมพูดไป โดยในหนังสือบอกว่าจะมีคนอยู่หลักๆ2ประเภทก็คือ คนที่ใช้ชีวิตแบบไปเรื่อยๆ วันผ่านวัน กับอีกแบบหนึ่งก็คือ ในหนังสือเขาเขียนว่า New Rich ก็คือคนที่ทำหน้าที่เพื่อไปถึงเป้าหมายของตัวเอง หรือไปถึงความร่ำรวยนั่นเองครับ โดยคน2กลุ่มนี้ จะมีการตอบคำถามซึ่งไม่เหมือนกันเลย โอเค เดี๋ยวผมจะพูดแล้วก็ลองนึกตามดูนะครับ ข้อ1ครับ เราคิดว่าเราทำงานเพื่อตัวเอง หรือเราคิดว่าเราอยากให้คนอื่นมาทำงานแทนเรา อันนี้กลุ่มคนรวยตอบข้อ 2 ครับ ข้อ 2 คือเราคิดว่าเราอยากจะมีชีวิตที่ทำงานเมื่อไหร่ก็ได้ หรือเราอยากจะทำงานแต่ทำให้น้อยที่สุดแต่ได้ผลให้มันมากๆ อันนี้กลุ่มคนรวยก็ตอบข้อ 2 ครับ ข้อ 3 ครับ เราอยากจะจัดเวลาพักของเรา เป็นพักยาวๆ เป็นช่วงๆช่วงๆสลับกับทำงานไปตลอดชีวิต หรือเราตั้งใจจะมีชีวิตแบบไม่ต้องทำงานเลย ข้อนี้คนรวยตอบข้อ 1 ครับ ข้อที่ 4 ครับ เวลาเราอยู่ในสภาพแวดล้อมบริษัท เราจะไม่เป็นบอส เราจะไม่เป็นลูกน้อง แต่เราจะทำหน้าที่เป็นเจ้าของธุรกิจ เพื่อที่จะเทรนคนอื่นเพื่อให้ทำงานเป็นเหมือนเรา หรือว่าอีกแบบหนึ่ง เราขออยากเป็นบอสเพียงผู้เดียวให้คนอื่นอยู่ใต้เรา ข้อนี้คนรวยตอบข้อ 1 ครับ ข้อที่ 5 ครับ เราอยากจะซื้อทุกสิ่งที่เราอยากได้ หรือเราอยากจะทำทุกอย่างที่เราอยากทำ อันนี้คนรวยมักจะตอบข้อ 2 ครับ ข้อที่ 6 ครับ เราอยากจะหาเงินให้มากที่สุดเท่าที่เราจะหาได้ไว้ก่อน หรือเราอยากจะหาเงินมากๆเพื่อตอบสนองเป้าหมายที่ชัดเจน มีช่วงเวลาที่ชัดเจนว่าเราจะเอาเงินก้อนนั้นไปทำอะไร อันนี้คนรวยมักจะตอบข้อ 2 ครับ ข้อที่ 7 นะครับ เป็นตัวอย่างข้อสุดท้าย เราอยากจะได้ทรัพย์สินที่มีมูลค่าเยอะๆ พุ่งสูงขึ้นไวๆ อย่างเช่นหุ้น IPO หรืออะไรต่างๆ ไว้ในครอบครอง หรือเราตั้งใจทำโปรเจกต์ตรงหน้าให้เติบโต โดยที่เน้น cash flow เป็นหลัก ส่วนสิ่งที่มีมูลค่าสูงๆเนี่ยค่อยตามมาทีหลัง อันนี้คนรวยมักจะตอบข้อ 2 นะครับ อันนี้จริงๆเป็นแค่ตัวอย่างนะครับ ในหนังสือจะมีหลายข้อมากกว่านี้ อยากให้ลองไปอ่านกันดู แต่พอเราลองฟังแล้วเราลองคิดตามนะครับ ก็จะเริ่มเห็นละว่า แนวคิดของคนกลุ่มที่ใช้ชีวิตไปวันๆกับ อีกกลุ่มหนึ่งที่วิ่งเข้าไปหาความร่ำรวยเนี่ย จะเป็นแนวคิดคนละแบบกันเลย ซึ่งแนวคิดเนี่ยมันจะสร้างความแตกต่างให้คนทั้งสองกลุ่มเนี่ย มากกว่าที่คุณคิดมากเลยครับ แล้วเขาก็ได้ยกตัวอย่างคนนะครับที่มีลักษณะนิสัยเนี่ยเป็น New Rich หรือวิ่งไปหาความร่ำรวย อยากให้ลองดู 3 คนนี้นะครับ เพื่อที่จะได้เข้าใจแนวทางมากขึ้น คนที่1นะครับก็คือพนักงานที่รู้จักบริหารการสื่อสารขณะทำงาน อย่างเช่นการโทรศัพท์ การส่งอีเมล แล้วก็การตอบโต้ทางไกลต่างๆ อย่าง Line Facebook Instagram ต่างๆ โดยบริหารยังไงก็ได้ให้ใช้เวลากับอะไรพวกนี้น้อยลงเหลือ 1 ใน 10 แต่ได้ผลตอบแทนมากขึ้น 90% ครับ คนที่ 2 คือคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจหรือเจ้าของโปรเจกต์ ที่รู้จักบริหารกลุ่มลูกค้าแล้วก็โปรเจกต์โดยรู้จักตัดกลุ่มลูกค้าและโปรเจกต์ที่ใช้เวลาบริหารสูงแต่ให้ผลตอบแทนต่ำออก และรู้จักจ้างงานคนอื่นให้มาช่วยงานตัวเองให้ได้ หรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า outsource นะครับ ให้ได้มากที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ คนที่3นะครับก็คือคนที่เป็นนักเรียนนักศึกษาที่รู้จักสร้างธุรกิจ อย่างเช่นธุรกิจให้เช่าต่างๆ เพื่อสร้างรายได้เป็น passive income หรือรายได้ที่เขาไม่ต้องทำงาน เป็นเงินประมาณ 5,000 ต่อสัปดาห์ แล้วพอเขามีเงินก้อนนี้หล่อเลี้ยงเขาก็ไปทำหน้าที่อื่นที่เขาต้องการในชีวิตครับ ครับก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาน่าสนใจน่าสนใจของหนังสือ 4 Hour Work Week กันต่อนะครับ ผมก็จะฝากให้ผู้ฟังช่วยกด Subscribe ขวาล่างนะครับ และอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานทุกคนทำงานกันต่อไปนะครับ ครับผมก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วตัวเลือกของเราเนี่ยมีไม่มีที่สิ้นสุดเลยครับ แต่จุดเริ่มต้นแรกที่เราต้องเริ่มกันเลยเนี่ยก็คือเราต้องรู้จักให้ความสำคัญกับเวลาอันมีค่าของตัวเองก่อน นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการจบเนื้อหาบทแรกของหนังสือเล่มนี้ เดี๋ยวผมก็จะพูดขึ้นต้นบท 2 ให้ฟังด้วยนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่จบกันเพราะว่าบท 2 จะค่อนข้างยาวเดี๋ยวผมอาจจะเอายกไปต่อที่ episode หน้านะครับ เราก็จะมาเริ่มบท 2 กันเลย บท 2 เนี่ยพูดถึงอะไรไปบ้าง บท 2 เนี่ยก็ให้ชื่อบทเกริ่นไว้ตอนแรกเลยว่า anything popular is wrong นะครับ หรือภาษาไทยแปลว่าอะไรที่เป็นที่นิยมมักจะผิด จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้หมายความตรงๆอะไรขนาดนั้นนะครับ จากที่ผมอ่านสรุปแล้วเนี่ย ผู้เขียนเขาตั้งใจจะสื่อว่าการจะทำอะไรให้ไปในทางความสำเร็จ มันจะมีอะไรบางอย่างที่ค่อนข้างสวนทางกับ common sense ของคนอยู่ แต่เวลาเราทำอะไรสวนทางกับคนอื่นเนี่ย เราต้องแน่ใจด้วยว่าสิ่งที่เราทำสวนทางกับเขาอะต้องมีความ effective หรือภาษาไทยคือความได้ผลครับ เวลาเราทำอะไรที่แปลกแตกต่างกับคนอื่นเนี่ย ต้องมั่นใจด้วยว่ามันแปลกแล้วได้ผล ซึ่งตรงนี้ต้องระวัง ผู้เขียนบอกว่าการทำอะไรที่แตกต่างกับการทำอะไรที่โง่เนี่ย มีเส้นบางๆกั้นอยู่นะครับ มันอาจจะดูยากนะครับ แต่ว่าวัดกันได้เลยที่ผล เวลาสมมุติเราทำอะไรที่มันสวนทางกับเทรนด์หรือว่าตั้งใจที่จะทำอะไรให้มันแบบ แปลกแตกต่างจากคนอื่น แล้วตัวผลลัพธ์มันออกมาแย่กว่าเขา อันนี้แสดงว่าเรามาผิดทางละ แต่ถ้าเราลองทำอะไรแล้ว มันผลออกมามันดีกว่าชาวบ้านเขาอะอันนั้นคือเป็นการสร้างทางใหม่ที่ดีกว่าคนอื่นครับ ซึ่งแนวคิดตรงนี้คำว่าแตกต่างแต่ effective เป็นเทคนิคสำคัญเลยที่เราจะมาพูดกันบ่อยๆ เวลาอ่านหนังสือเล่มนี้ครับ แล้วเราจะมาปรับใช้กันตลอดเวลาเลยนะครับ หลักต่อมาที่หนังสือเล่มนี้สอนก็เอาเรื่องความคิดต่างแต่ effective เอามาผสมด้วย นั่นก็คือเขาให้แนวคิดว่าการวางแผนว่าเราจะเก็บเงินน่ะ ไปเรื่อยๆจนได้เงินก้อนหนึ่งแล้วเกษียณ แล้วก็ไม่ต้องทำงานอะไรเลยเนี่ย มันเป็นการวางแผนชีวิตที่แย่ที่สุดครับ แย่ยังไงเขาให้เหตุผลมา 3 เหตุผลนะครับ เหตุผลแรกคือมันเป็นข้อพิสูจน์ว่าคุณน่ะมีความคิดไปก่อนว่าสิ่งที่คุณกำลังจะทำในอนาคตน่ะ มันไม่ใช่สิ่งที่คุณชอบ หรือสิ่งที่คุณจะเจอเนี่ยมันต้องไม่มีความสุขแน่ๆเลย ซึ่งมันเป็นวิธีการคิดประเภท non starter ครับ หรือจะพูดอีกแบบหนึ่งก็คือมันเป็นแนวคิดที่ทำให้คุณน่ะไม่ได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆสักที เพราะมันจะเพิ่มความกลัวให้คุณนะครับ อย่างที่2ผู้เขียนบอกว่าความคิดที่บอกว่าจะเก็บเงินไปเรื่อยๆเพื่อให้ได้เงินก้อนหนึ่งแล้วก็เอามาใช้หลังเกษียณเนี่ยต้องระวังให้ดีๆถ้าไม่มีความรู้มากพอนะครับเพราะว่าการเก็บเงินไว้เฉยๆเราไม่มีความรู้ในการเอาเงินไปต่อยอดหรือลงทุนมันจะเสียเปล่าไปฟรีๆเลยด้วยเหตุผลดังนี้ครับ ให้ลองคิดดูนะครับว่าเวลาเราเกษียณไปแล้วเนี่ยเราจะยังมีชีวิตอยู่ได้ประมาณกี่ปี ปกติคือคนเกษียณก็อยู่ที่อายุประมาณ 50-60 ปีใช่ไหมครับก็คือเลิกทำงานอันนี้คือเกษียณคนละเกษียณกับอายุราชการนะครับคือเกษียณเนี่ยหมายถึงว่า เรามีเงินอยู่ก้อนหนึ่งละพร้อมที่จะใช้ชีวิตไปเรื่อยๆโดยที่เราไม่ต้องทำงานได้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะสิ้นอายุขัยไปเราจะมีอายุอยู่อีกประมาณ 20-40 ปีเลยนะครับก็อย่างเฉลี่ยก็คือ30 ปีนะครับแล้วคุณผู้ชมลองคิดดูว่าในระยะเวลา30 ปีเนี่ย เงินของเราวางไว้ในธนาคารอย่างไม่งอกเงยถึงเงินของเราจะเป็นเงินก้อนใหญ่ๆ แต่อย่าลืมอำนาจของเงินเฟ้อครับเงินเฟ้อโดยเฉลี่ยในโลกของเราก็จะอยู่ที่ประมาณ 2-4% ต่อปีครับ ถ้าคุณผู้ฟังยังไม่เคยศึกษาทฤษฎีเงินเฟ้อ ผมก็จะขออธิบายคร่าวๆไว้ก็คือ มันเป็นทฤษฎีที่บอกว่าปีปีนึงเงินของเราที่อยู่ในกระเป๋าของเราอ่ะจะมีค่าลดลงอยู่ที่ประมาณ 2-4% ต่อปีหมายความว่าตัวเลขในบัญชีไม่ได้เปลี่ยนไปไหนนะครับแต่ว่าเงินมันมีค่าลดลงด้วยตัวของมันเองครับลองสังเกตดูครับว่าข้าวของที่ขายอยู่ตามตลาดด้านนอกเนี่ยจะมีราคาแพงขึ้นเรื่อยๆอย่างเช่นอาหารการกินหรือว่าข้าวของเครื่องใช้ต่างๆพวกนี้จะมีราคาขึ้นอยู่ที่ประมาณ 2-4% ต่อปีครับหมายความว่าถ้าเรามีเงินเก็บอยู่ในธนาคารนิ่งๆมันจะลดมูลค่าลงเรื่อยๆถ้าเราไม่หาทางทำให้มันงอกเงยขึ้นมานะครับ และข้อที่3นะครับ ถ้าคุณเป็นคนประเภทที่ขยันมากๆแล้วก็รักการทำงานมากๆเวลาคุณเกษียณไปอ่ะตัวคุณเองจะเป็นคนที่ทนไม่ได้ครับถ้าคุณเป็นคนเกษียณเร็วอย่างเช่นอายุ40ปี50ปีเกษียณละหรืออาจจะเป็นวัยรุ่นเงินล้านนะครับอายุ20กว่า30เกษียณละประเภทนี้พอตัวคุณไม่ได้ทำอะไรอ่ะตัวคุณจะรู้สึกเบื่อเองไปโดยธรรมชาติเราต้องหาอะไรทำใหม่อยู่ดีครับ สุดท้ายที่ผู้เขียนแนะนำคือเราอ่ะสามารถสร้างงานที่มีรายได้เยอะๆเพื่อเตรียมที่จะเกษียณได้นะครับอย่าเข้าใจผิดว่าเขาไม่ให้ทำงานนะ เราสร้างงานที่รายได้เยอะๆได้แต่ว่าเป้าหมายไกลๆของเราอ่ะ เราอย่ามองแค่ว่าเราจะเก็บเงินเยอะๆไว้เกษียณอย่างเดียวครับ โอเคครับต่อมาหนังสือเล่มนี้เขาจะพูดถึงเรื่องธรรมชาติของคน เรื่องพลังงานของคนเวลาทำงานแล้วก็การ concentrate หรือการให้ความสนใจกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งเวลาเราสร้างโปรเจกต์ของตัวเองขึ้นมา ผู้เขียนบอกว่าธรรมชาติของคนเนี่ยไม่สามารถโฟกัสเรื่องใดเรื่องหนึ่งได้นานมากนะครับ ความสนใจและพลังงานที่เรามีให้มันจะมีวงจรของมัน มันจะมีขึ้นมีลง มีวันที่เรารู้สึกอยากทำมากๆ แล้วก็มีวันที่เรารู้สึก ท้อแท้แล้วก็เหนื่อยเป็นเรื่องปกติของคนครับ เชื่อไหมครับว่าถ้าเกิดผมบอกให้คนคนหนึ่งเนี่ยทำงานติดต่อกัน 24 ชั่วโมง เป็นเวลา 15 ปี ไม่พักเลยสักวันเดียว โดยแลกกับเงิน 300 ล้าน มันก็จะไม่มีใครเลยครับที่ทำได้ เพราะว่ามันฝืนธรรมชาติมนุษย์นั่นเอง จริงๆแล้วมันก็ไม่ต่างกับงานประจำบางประเภทนะครับ ที่คนที่จ้างคุณเขาตั้งใจที่จะจ้างคุณให้ไปทำงานวันละ 8 ชั่วโมง โดยที่งานที่คุณทำเป็นงานประเภทที่ซ้ำๆซ้ำๆเป็นรูทีนไปในแต่ละวัน อย่างไม่มีกำหนด ไม่มีที่สิ้นสุดจนกว่าคนที่ทำงานจะหมดแรงแล้วก็หมด passion กันไปข้างหนึ่ง คราวนี้พอเรารู้จักธรรมชาติของมนุษย์ตรงนี้แล้วเนี่ย เราสามารถเอาไปปรับใช้ยังไงได้บ้าง ผู้เขียนเขาก็แนะนำว่าเราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปฝืนธรรมชาติมนุษย์ครับ โดยเราทำงานหนักได้ แต่ให้เราจัดเวลาพักผ่อนให้ตัวและจิตใจของเราด้วย เขาก็จะแนะนำให้เราวางแผนพักผ่อนครับ โดยควรมีช่วงที่เราควรจะได้พักผ่อนจากงาน กระจายกระจายกันไปในแต่ละช่วงปี โดยตัวผู้เขียนเองเขาเล็งเป้าว่าเขาวางแผนให้ตัวเอง ทำงานหนัก 2 เดือน แต่ว่าได้พักผ่อน 1 เดือนเต็มๆ แล้วก็สลับกันไปอย่างนี้เรื่อยๆครับ โดยเขาจะเล็งการพักผ่อนที่ต่างประเทศหรือว่าต่างจังหวัดก็ได้ครับ ให้ตัวเราแล้วก็จิตใจเราได้พักผ่อนจริงๆ หรือว่าถ้าไปต่างประเทศหรือต่างจังหวัดไม่ได้ก็ให้ไปเข้าคลาสอะไรที่เราอยากเรียนที่มันเป็นคลาสผ่อนคลายผ่อนคลาย อย่างเช่น คลาสเต้น คลาสการแสดง คลาสโยคะ หรือว่าการออกกำลังกายหรือการร้องเพลงเพิ่ม skill อะไรที่มันผ่อนคลายผ่อนคลายครับ มันก็ถือว่าเป็นการพักผ่อนได้ บางคนอาจจะคิดว่า อ้าวแล้วเราทำงานประจำอยู่เนี่ย เราจะไปหาเวลาจากไหนที่แบบจะไปลาที1เดือนทำงาน2เดือนมันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับ ตัวผมเองก็แนะนำว่าให้เราลองหาลู่ทางดูครับ มันไม่มีอะไรที่เราจัดสรรไม่ได้ในชีวิตของเรา ถ้าเราเห็นว่าชีวิตของเราตอนนี้มันไม่ work เราก็ลองมองหาสิ่งใหม่ๆควบคู่ไปด้วย จนกว่าเราจะเจอครับ งานที่เราอยากได้ งานที่มันให้เวลาแล้วก็การพักผ่อน life balance ที่ดีให้กับเราได้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมมองหาผมเชื่อว่าสักวันหนึ่งคุณผู้ชมก็จะเจอมันครับ ในหนังสือเล่มนี้ก็จะสอนแง่คิดให้เราหางานที่ประหยัดเวลาแต่ได้ผลสูงกว่า ให้คุณผู้ฟังลองคิดตามคำนี้ดูนะครับ คนที่ทำงานแค่สัปดาห์ละ 1/4 ชั่วโมง แต่ได้เงิน 40,000 ดีกว่าคนที่ทำงานทั้งสัปดาห์ 80 ชั่วโมง แต่ได้เงิน 500,000 ครับ ประโยคนี้หมายความว่าให้คุณเลือกงานที่สามารถให้ชีวิตที่คุณสามารถ control เวลาของตัวเองได้ การ control เวลาของตัวเองได้คือพลังที่แท้จริงครับ ต่อมานะครับหนังสือเล่มนี้ก็จะแนะนำให้เรามองงานของเราว่างานของเราเนี่ย เป็นยังไง เขามีแง่คิดว่าถ้าเรารู้ตัวว่างานของเราเนี่ยมันไม่ตอบโจทย์ชีวิตของเรา ให้เราพยายามหาทางวางมือจากมันทันทีครับ อย่าไปพยายามทำงานที่เสียเวลาชีวิตเยอะๆ แต่ได้เงินเล็กๆน้อยๆไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่มีเป้าหมาย แล้วก็อย่าหลอกตัวเองครับว่ากำลังไปถูกทาง แล้วก็ไถไปเรื่อยๆ อย่างไม่มีเป้าหมาย ถ้าเกิดคุณผู้ฟังยังนึกไม่ออกนะครับว่างานนั้นตอบโจทย์หรือไม่ เขาแนะนำให้ดูที่ W4 ตัวนี้ครับ ว่าอยู่กับงานของคุณหรือเปล่า แล้วคุณมีความสามารถในการควบคุม W ทั้ง 4 ตัวเนี่ยมากน้อยขนาดไหนเวลาทำงาน W ตัวแรกนะครับก็คือ what หรือคุณกำลังทำอะไรอยู่ คุณควบคุมมันได้ไหม W ตัวที่2นะครับก็คือ when นะครับ ก็คือคุณจะทำงานเมื่อไหร่ คุณสามารถควบคุมได้ไหม W ที่3นะครับก็คือ where คุณทำงานที่ไหน คุณสามารถเลือกได้ไหมว่าคุณทำงานที่ไหน W ตัวที่4นะครับก็คือ with whom ครับ คุณทำงานกับใคร คุณสามารถเลือกได้ไหมว่าคุณจะทำงานกับใคร เขาบอกว่า 4 อย่างนี้เป็นตัวคูณนะครับของความอิสระในการทำงาน คนจะ happy มากขึ้นเมื่อสามารถ control W มากขึ้น เป้าหมายของคุณเลยก็คือให้สร้างงานครับ หรือหางานที่คุณสามารถควบคุม W ทั้ง 4 ตัวได้ มันจะตอบโจทย์ชีวิตของคุณได้ดีที่สุดครับ โอเค เพื่อให้ไม่ยืดยาวเกินไปนะครับ ผมก็จะขอจบเนื้อหาของตอนนี้ไว้ตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณกลางๆของบท 2 ของหนังสือ 4 Hour Work Week นะครับ เดี๋ยวถ้าผมทำคลิปใหม่มาต่อ ผมก็จะเอาใส่ไว้ใน description ด้านล่างนะครับ ก็ลองคลิกกันดู หรือว่าอาจจะใส่ไว้ที่ ท้ายคลิปเลยก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมอ๋องนะครับ Alex Moonwalk นะครับ ก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ